สวัสดีครับผม อยู่กับผมบังเก่งรถขุดนะฮะ วันนี้ผมก็มาที่หน้างานทางถนนแห่งความมั่นคงนะครับ นะฮะ มันก็จะลำบากหน่อยนะครับผมนี่ ตอนนี้รถเกรดเรายังทำงานได้ไหมพี่
เอาได้ช่วงหนึ่งแล้วครับ แต่ช่วงนี้ต้องเอารอดินมาลง
อ๋อ รอดินเนาะ รอดิน รอดิน เพราะว่าอุปสรรคคือหินเนาะพี่เนาะ
ครับ หินเก็บไม่ได้เลย
อ๋อ ไม่เป็นไร ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
สู้ๆ นะครับผม
ครับผม
นี่ อุปสรรคก็มีทั้งหินนะครับผมนี่ มีทั้งหิน มีทั้งลูกระเบิดนะฮะ อู้ เต็มไปหมดเลยครับผม เนี่ยครับ ตอนนี้ความคืบหน้าก็แดดออกอย่างนี้ก็รถก็ทำงานได้ครับผม รถก็ทำงานได้ครับนี่ ตอนนี้รถแดดออกดีอย่างนี้ก็รถวิ่งดินมาเทตรงนี้ได้ครับ เพื่อที่จะทำเป็นถนนขึ้นนะฮะ หนักเอาเรื่องเลยนะ นี่ดูกว่าจะทำได้ครับผมนี่ ตอนนี้ก็กำลังเอาดินมาเทนะฮะ ทำเป็นคันขึ้นมาสูงตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นเอาดิน เพราะว่าแดดออกดีครับผม กำลังแดดออกอย่างนี้กำลังทำงานได้ครับผม นี่นะฮะ โอ้ สวัสดีครับลูกพี่ อ๋อ โอเค นี่ครับ ก็แดดออกดีแล้วครับวันนี้ รถดำ รถ 10 ล้อ รถแมคโครก็ลุยงานต่อครับผม เนี่ยครับ กองบัญชาการนะฮะ กองอำนวยการนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิวสวยมากครับตรงนี้ มองเห็นเกาะช้างนะฮะผม เกาะช้างนะฮะ แล้วก็มองเห็นทะเลสวยงามครับ วิวตรงนี้สวยดีครับผม นี่ นี่ครับ ตลอดครับ